สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การเจาะลึกเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการจัดการมรดกที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เป็นเรื่องของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งที่ใกล้จะจากไปแล้ว แต่แทนที่จะแบ่งสมบัติกันแบบธรรมดาธรรมดาเขากลับใช้วิธีที่แบบน่าทึ่งมากๆค่ะ เพื่อตัดสินว่าลูกชายคนไหน ควรจะได้ส่วนแบ่งมากที่สุด ค่ะ เรื่องนี้มาจากข้อความส่วนหนึ่งในเอกสารที่ชื่อว่า มรดกแห่งการเข้าใจตนเองและผู้อื่นนะคะ ชื่อก็บอกใบ้เยอะเลยนะคะ
อืม ครับ ชื่อน่าสนใจมาก มันบอกแก่นของเรื่องได้ดีทีเดียว
ใช่ค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะลองสำรวจบทเรียนที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังวิธีคิดแปลกๆนี้แหละค่ะ มันเกี่ยวกับเรื่องการมองตัวเอง การเข้าใจคนอื่น แล้วก็การได้รับการยอมรับ ซึ่งจริง ๆ ก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็ต้องเจอกันอยู่แล้วในชีวิตนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ครับ เป็นประเด็นสากลเลย
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้มันมีจุดหักมุมที่แบบเซอร์ไพรส์นิดหน่อย แล้วก็ทำให้เห็นความฉลาดของลูกชายคนเล็กมากๆ เอาละค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันดูดีกว่า เริ่มจากสถานการณ์ที่มหาเศรษฐีท่านนี้สร้างขึ้นนะคะ เขาเรียกลูกชาย 3 คนมาเจอ แล้วก็ให้โจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายความคิดมากๆ ภารกิจก็คือแต่ละคนเนี่ยต้องเขียนข้อดีของตัวเองลงกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วก็เขียนข้อเสียของพี่น้องอีกสองคนลงอีกแผ่นหนึ่ง
ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ
ใช่ค่ะ แต่เงื่อนไขสำคัญอยู่ตรงนี้ คือต้องให้พี่น้องอีกสองคนเซ็นชื่อรับรองข้อความนั้นด้วยทั้งสองใบเลยนะคะ แล้วใครที่เขียนรายการได้เยอะสุด แล้วก็ทำเสร็จเร็วสุด คนนั้นล่ะค่ะ คือผู้ชนะได้มรดกส่วนใหญ่ไปเลย เป็นการแข่งขันที่แปลกจริง ๆ นะคะ วัดอะไรกันแน่คะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ เป็นวิธีที่น่าชงนมาก ปกติเรื่องมรดกก็มักจะเกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือความสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไรแบบนั้นนะครับ แต่วิธีนี้มันดูเหมือนมหาเศรษฐีท่านนี้กำลังมองหาอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ
ลึกซึ้งกว่าทรัพย์สินเหรอคะ
ครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่การทดสอบว่า ใครเขียนเร็ว ใครเขียนเยอะ ใครสาธยายข้อดีข้อเสียเก่ง แต่น่าจะเป็นการทดสอบคุณสมบัติข้างในมากกว่า
อย่างเช่น อะไรบ้างคะ
อาจจะเป็นเรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือความสามารถในการเข้าใจตัวเองอย่างจริงจริงจัง หรือแม้กระทั่งทักษะการประนีประนอม การจัดการความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์กดดันแบบนี้ที่มีการแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออเหมือนอยากรู้ว่าใครมีปัญญาในการใช้ชีวิตมากกว่าแค่ความฉลาดทางธุรกิจ
ประมาณนั้นเลยครับ ใครคือคนที่จะนำพาครอบครัวหรือกิจการต่อไปได้ ด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่ความเก่ง
น่าคิดตามเลยค่ะว่าจริง ๆ คุณสมบัติที่พ่ออยากส่งต่ออาจจะไม่ใช่แค่เงินทอง แต่เป็นปัญญาในการอยู่ร่วมกับคนอื่น ทีนี้เรื่องมันก็ดำเนินต่อไปค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่เห็นคือพี่ชายสองคนโตกำลังยืนเถียงกันเสียงดังเลยค่ะ หน้าห้องพ่อยเลย ต่างคนต่างก็ไม่ยอมเซ็นชื่อรับรองรายการของอีกฝ่ายง่าย ๆ บรรยากาศคงจะตึงเครียดน่าดูเลยนะคะ
ครับ นึกภาพออกเลยครับ คงไม่มีใครยอมใครง่าย
แต่ที่น่าแปลกใจคือ น้องชายคนเล็กค่ะ เขากลับมานั่งรออยู่ข้างๆ แบบเงียบๆ สงบสงบๆ ดูไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย พ่อก็เลยถามว่า เอ้า แล้วของเจ้าหน้าเป็นยังไงบ้าง น้องเล็กก็ตอบเรียบๆเลยค่ะว่า อ๋อ ผมได้ลายเซ็นจากพี่ทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มันแบบพีคมาก น่าทึ่งมากว่า เอ๊ะ เขาทำได้ยังไงในเมื่อพี่สองคนยังทะเลาะกันไม่จบเลย
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในที่นี้ก็คือกลยุทธ์ หรืออาจจะเรียกว่าวิธีคิดของลูกชายคนเล็กเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้เดินตามโจทย์แบบตรงๆเลย คือไม่ได้พยายามจะแข่งเขียนให้ได้เยอะที่สุด หรือเร็วที่สุดด้วยซ้ำไป
อ้าวแล้วเขาทำยังไงล่ะคะ
สิ่งที่เขาทำคือ เขายื่นกระดาษเปล่าให้พี่ๆเซ็นครับ
กระดาษเปล่าเหรอคะ ทั้งสองใบเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งใบที่ควรจะเขียนข้อดีตัวเอง และใบที่ควรจะเขียนข้อเสีย พี่ๆล้วนแต่เป็นกระดาษเปล่าๆเลยครับ ไม่มีข้อความอะไรเลย
โห ทำไมล่ะคะ เขาให้เหตุผลว่ายังไง
เหตุผลที่เขาอธิบายให้พ่อกับพี่ๆฟังครับเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ เขาบอกประมาณว่า ผมลองคิดดูแล้ว ผมว่าตัวเองไม่มีข้อดีอะไรที่ควรจะเขียนลงไปเลยครับ และพอมองไปที่พี่ๆผมก็คิดว่า พวกเขาไม่มีข้อเสียอะไรเลย
โอ้โห คิดแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ แล้ววิธีการนี้มันก็ได้ผลแบบน่าทึ่งมาก เพราะมันเหมือนไปปลดอาวุธทางอารมณ์ของที่ชายทั้งสองคนเลย คือการยื่นกระดาษเปล่าให้เซ็นเนี่ย มันไม่มีอะไรไปกระตุ้นอีโก้ หรือความรู้สึกว่า เอ๊ะกำลังถูกเปรียบเทียบ ถูกตำหนิ หรือแม้แต่รู้สึกหมั่นไส้ที่อีกฝ่ายชมตัวเองอะครับ
อ๋อ มันข้ามขั้นตอนการปะทะทางความรู้สึกไปเลย
ใช่ครับทำให้พี่ๆสามารถเซ็นชื่อให้ได้อย่างรวดเร็ว แบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อโต้แย้งอะไร มันคือการลดแรงเสียดทานทางอารมณ์ลงเหลือศูนย์เลยก็ว่าได้
โห นี่มันการตีความโจทย์ที่เหนือชั้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งแต่เหมือนเข้าใจเจตนาลึกๆของพ่อหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ อาจจะมองว่าพ่อไม่ได้ต้องการให้ทะเลาะกัน แต่ต้องการดูว่าใครจะจัดการสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุด
คือแทนที่จะมุ่งเอาชนะกลับเลือกทางที่ทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นแทน ทีนี้พอกลับมาดูฝั่งพี่ชายสองคนบ้าง พ่อก็ให้เอาบัญชี รายการของพวกเขามาดู ปรากฏว่าโอ้โห ทั้งคู่เขียนมาเต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ ข้อดีตัวเองข้อเสียของพี่น้องเขียนมาในจำนวนพอๆกันเลย
แข่งขันกันเต็มที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็แฝงความตลกร้ายนิดๆก็คือว่าไอ้สิ่งที่คนหนึ่งเขียนว่าเป็นข้อดีของตัวเองอะค่ะ มันกลับกลายเป็นข้อเสียชัดๆเลยในสายตาของพี่น้องอีกคน สลับกันไปมาแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ พอมีตัวอย่างไหมครับ
เช่น คนพี่อาจจะเขียนว่าตัวเองรอบคอบ แต่น้องกลับเขียนว่าพี่คนนี้ลังเลตัดสินใจช้า หรือคนน้องเขียนว่าตัวเองกล้าแสดงออกตรงไปตรงมา พี่ก็อาจจะมองว่าก้าวร้าวไม่ฟังใครพูดจาไม่รักษาน้ำใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ
มันสะท้อนชัดเลยนะคะว่าการรับรู้คุณลักษณะพวกนี้ มันเป็นเรื่องอัตวิสัยหรือ subjective มาก ๆ จริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นเรื่องความเป็นอัตวิสัยหรือ subjectivity ของข้อดีข้อเสียนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นเลย ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับว่าคำคุณศัพท์ที่เราใช้บรรยายลักษณะนิสัยคนเนี่ยความหมายมันลื่นไหล มันขึ้นอยู่กับมุมมองของคนมองมาก
ใช่ค่ะ เหมือนเหรียญสองด้าน
ๆ ครับ ตัวอย่างคลาสสิกที่มักจะยกมาก็เช่น คนที่ประหยัดในสายตาคนหนึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นคนขี้เหนียวในสายตาอีกคนก็ได้
อือหือ จริงค่ะ
หรือคนที่มองตัวเองว่าตรงไปตรงมา เปิดเผย อีกคนอาจจะมองว่าพูดจาขวานผ่าซาก ไม่รักษาน้ำใจ หรืออาจจะมองว่าสะเพร่าในการสื่อสารไปเลยก็ได้เหมือนกัน มันไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนตายตัวครับ มันขึ้นกับบริบท ค่านิยม ประสบการณ์ส่วนตัวของคนมองด้วย
อืม
พอเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กลับไปที่พี่ชายสองคนนั้น มันอธิบายได้ชัดเลยว่าทำไมเขาถึงขัดแย้งกันทำไมยอมรับรายการของอีกฝ่ายไม่ได้
เพราะต่างคนต่างยึดมุมมองตัวเองเป็นหลัก
ใช่ครับ แต่ละคนต่างยึดมั่นในความจริงจากมุมของตัวเอง มองเห็นลักษณะเดียวกันแท้ๆ แต่ตีความให้ค่ามันต่างกันสุดขั้วไปเลย ความขัดแย้งมันก็เลยเกิด ไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงไม่ตรงกัน แต่เพราะการตีความข้อเท็จจริงมันต่างกัน นี่เป็นกับดักทางความคิดที่เราทุกคนก็น่าจะเคยเจอกันนะครับ การยึดติดกับมุมมองตัวเองจนมองไม่เห็นความเป็นไปได้อย่างอื่น
จริงมาก ๆ เลยค่ะ เรามักจะคิดว่ามุมของเราคือถูกที่สุดเสมอ พอกลับมาที่เรื่องราวนะคะ หลังจากพ่อเห็นรายการของพี่ๆ แล้วก็ฟังเหตุผลน้องเล็กแล้วเนี่ย พ่อก็ยังเห็นพี่ชายเถียงกันอยู่ ก็เลยหันไปถามน้องเล็กอีกว่า เออ พอจะมีคำแนะนำอะไรให้พี่ๆ เขาได้บ้างไหมเผื่อจะคลี่คลายสถานการณ์ได้
ครับ แล้วน้องเล็กว่ายังไงครับ
น้องเล็กก็ให้คำแนะนำที่เรียบง่ายแต่ก็เฉียบคมอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าลองให้พวกเขาเซ็นชื่อในกระดาษที่เขียนข้อเสียของตัวเองก่อนไหมครับ
โอ้เซ็นรับข้อเสียตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ให้ยอมรับข้อเสียที่อีกฝ่ายเขียนถึงตัวเองก่อน
คำแนะนำนี้ฉลาดมากนะครับ มันไปแตะหลักการทางจิตวิทยาที่สำคัญเลย คือการที่เราเริ่มต้นด้วยการยอมรับ หรืออย่างน้อยก็เปิดใจรับฟังข้อเสีย หรือข้อบกพร่องที่คนอื่นมองเห็นในตัวเราก่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นการแสดงความเปิดอกเปิดใจ ลดการตั้งการ์ดป้องกันตัวเองลงไปได้เยอะเลยครับ
เหมือนลดกำแพงลงก่อน
ใช่ครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ย การแสดงความเปราะบาง หรือ vulnerability อย่างเหมาะสม มันมักจะช่วยสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ลดท่าทีป้องกันของอีกฝ่ายได้ พอเราแสดงให้เห็นว่า เออ เราพร้อมจะฟังคำวิจารณ์นะ เรายอมรับได้ว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ อีกฝ่ายก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเปิดใจรับฟัง ข้อดี หรือมุมมองของเราได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างสะพานเชื่อมแทนที่จะพยายามพังกำแพงของเขา
ถูกต้องครับ มันเลยทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ในสถานการณ์ความขัดแย้งทั่ว ๆ ไปเนี่ย การที่เรากล้าจะยอมรับในส่วนที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง หรือแสดงความเข้าใจในมุมของอีกฝ่ายก่อนเนี่ย มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการหาทางออกร่วมกันได้จริงไหม ซึ่งจากผลลัพธ์ในเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะผลลัพธ์คือคำแนะนำของน้องเล็กได้ผลจริง ๆ ค่ะ พี่ชายทั้งสองคนลองทำตามดู คือต่างฝ่ายต่างยอมเซ็นรับรองรายการข้อเสียที่อีกฝ่ายเขียนถึงตัวเองก่อน
ยอมเซ็นกันจริง ๆ เหรอครับ
ใช่ค่ะ พอยอมเซ็นตรงนั้นได้แล้วเนี่ย การจะไปเซ็นรับรองรายการข้อดีของอีกฝ่าย หรือแม้แต่รายการข้อดีของตัวเองที่อีกฝ่ายอาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด มันก็กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
บรรยากาศคงจะผ่อนคลายลงเยอะ
น่าจะอย่างนั้นค่ะ สุดท้ายพวกเขาก็ได้ลายเซ็นครบทั้งสองใบ แต่แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นหลังจากน้องเล็กนานมากเลย ในบันทึกเขาระบุเวลาไว้ชัดเจน น่าสนใจมากค่ะ น้องเล็กได้ลายเซ็นใบแรกตอน 10.01 นาที ใบที่ 2 10.02 นาที ห่างกันแค่ 1 นาทีเอง
แค่นาทีเดียว
ใช่ค่ะ ขณะที่พี่ชายสองคนใช้เวลาเถียงกัน หาทางออกกันนานกว่า 24 ชั่วโมง กว่าจะได้ลายเซ็นครบ
โอ้โห กว่า 24 ชั่วโมง เทียบกับ 1 นาที
ความแตกต่างของเวลาตรงนี้มันสื่อความหมายได้ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ เกี่ยวกับประสิทธิภาพของวิธีการที่ต่างกันมาก
ถูกต้องเลยครับ ความแตกต่างของเวลามันสะท้อนประสิทธิภาพที่ต่างกันชัดเจนมาก ระหว่างแนวทางที่เน้นการแข่งขัน การปกป้องตัวเองของพี่ชายทั้งสองคน กับแนวทางที่เน้นความเข้าใจ การลดอีโก้ การสร้างความร่วมมือของน้องเล็ก
ๆ อืม
และทั้งหมดนี้มันก็ไปสอดคล้องแบบเป๊ะเลย กับสาระสำคัญสุดท้ายที่มหาเศรษฐีเขียนทิ้งไว้ในจดหมายที่มอบให้ลูกชายแต่ละคน พร้อมมรดกนะครับ ซึ่งถือเป็นบทสรุปแล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย
มีจดหมายทิ้งท้ายเลยด้วยเหรอคะ เขียนว่าอะไรบ้างคะ
ครับ มีใจความสำคัญอยู่ 2 ประโยคครับ ประโยคแรกคือ ประมาณว่า จริง ๆ แล้วการทำให้คนอื่นยอมรับความคิดของคุณน่ะ มันง่ายมากเลยนะ เพียงแค่คุณยอมรับข้อเสียของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วข้อดีน่ะ มันถึงจะมีพื้นที่ให้เติบโต
อ๋อ ยอมรับจุดอ่อนก่อน จุดแข็งถึงจะมีน้ำหนัก
ใช่ครับ ประโยคนี้ชี้ว่าการยอมรับจากข้างนอก มันมักจะเริ่มจากการยอมรับข้างในตัวเองก่อน พอเรายอมรับจุดอ่อนได้ จุดแข็งมันถึงจะดูน่าเชื่อถือขึ้นมา
แล้วอีกประโยคล่ะคะ
ประโยคที่ 2 คือ จริง ๆ แล้ววิธีการทำให้คนอื่นยอมรับในตัวตนของคุณน่ะ มันก็ง่ายมากเหมือนกัน เพียงแค่คุณสัมผัสความรู้สึกของคนอื่นให้ได้ก่อน ไม่ใช่เอาแต่ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง
เน้นเรื่อง empathy เลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ประโยคนี้เน้นความสำคัญของการเอาใจเขามาใส่ใจเรา การพยายามเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกของอีกฝ่าย ก่อนที่เราจะไปกังวลแต่เรื่องปกป้องจุดยืน หรือความรู้สึกของตัวเราเอง
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยค่ะ
ครับ มันสรุปได้ว่ากุญแจสู่การยอมรับ ไม่ว่าจะเรื่องความคิดหรือตัวตน มันไม่ได้อยู่ที่การพยายามพิสูจน์ตัวเองแบบแข็งกร้าว แต่อยู่ที่ความสามารถในการเข้าใจและยอมรับทั้งตัวเองและคนอื่น
ฟังดูเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วถ้าเราจะลองดึงบทเรียนเหล่านี้ออกมาจากบริบทนิทานเรื่องนี้ มาปรับใช้กับชีวิตเราในยุคปัจจุบันล่ะคะ ทั้งเรื่องงานความสัมพันธ์หรือแม้แต่การสื่อสารในโลกออนไลน์ที่แบบความเห็นต่างเยอะๆเนี่ยมันจะปรับใช้ได้ยังไงบ้างคะ ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าไงในทางปฏิบัติคะ
ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่นำมาปรับใช้ได้จริง แล้วก็มีพลังมาก ๆ ในทุกมิติของชีวิตเลยนะครับ ลองนึกถึงสถานการณ์ในที่ทำงานก็ได้ครับ เวลาเราต้องนำเสนอโปรเจกต์หรืออยากจะโน้มน้าวเพื่อนร่วมงานหัวหน้า ให้เห็นด้วยกับไอเดียเรา บ่อยครั้งเราจะมุ่งไปที่การเสนอข้อดีของไอเดียเราอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ present แต่จุดแข็ง
แต่ตามหลักการนี้การเริ่มต้นด้วยการยอมรับข้อเสียหรือความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นจากแนวคิดเราอย่างตรงไปตรงมาเสียก่อนเนี่ย อาจจะช่วยเปิดใจคนฟังได้นะครับ แล้วทำให้ข้อดีที่เราจะพูดตามมามันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
อ๋อ เหมือนแสดงให้เห็นว่าเรามองรอบด้าน ไม่ได้มีแต่อวยไอเดียตัวเอง
ประมาณนั้นครับ หรือในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว เวลาเรามีเรื่องขัดแย้งกับคนรัก เพื่อน หรือคนในครอบครัว แทนที่จะเริ่มด้วยการปกป้องตัวเอง หรือชี้ว่าอีกฝ่ายผิดยังไง ลองเริ่มด้วยการพยายามสัมผัสความรู้สึกของอีกฝ่ายก่อน
เข้าใจเขาก่อน
ใช่ครับ ถามตัวเองว่า เอ๊ะ เขากำลังรู้สึกยังไงนะ ทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้น แล้วบางทีอาจจะยอมรับในส่วนที่เราเองก็มีข้อบกพร่อง หรือมีส่วนทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้
ยอมรับส่วนของเราก่อน
ครับ มันอาจจะช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้ง แล้วก็เปิดประตูสู่การพูดคุยที่มันสร้างสรรค์มากขึ้นได้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าการแสดงความอ่อนน้อม หรือการยอมรับข้อบกพร่องเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เป็นเหมือนยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดในการสร้างความไว้วางใจ เปิดการสื่อสารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เหมือนลดอีโก้ตัวเองลงนิดหนึ่งเพื่อเปิดพื้นที่ให้เกิดความเข้าใจร่วมกันมากขึ้น ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งการตระหนักรู้ในตนเอง คือรู้จุดแข็งจุดอ่อนตัวเอง และความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy คือความสามารถในการเข้าใจใส่ใจความรู้สึกคนอื่น อย่างที่เรื่องเนี้ยชี้ให้เห็นชัดๆเลย
ถูกต้องที่สุดครับ การตระหนักรู้ในตนเอง self awareness กับความเห็นอกเห็นใจ empathy สองอย่างนี้ทำงานคู่กันเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับ การรู้จักตัวเองช่วยให้เรายอมรับข้อบกพร่องได้โดยไม่รู้สึกเสียเป็นตัวเอง ส่วนความเห็นอกเห็นใจ ช่วยให้เราก้าวข้ามมุมมองตัวเองไปเข้าใจคนอื่นได้
ทั้งสองอย่างนี้เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้นะคะ
แน่นอนครับ ฝึกฝนและพัฒนาได้ และเป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การอยู่ร่วมกันในสังคม
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องนี้ก็คือ การเข้าใจและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ทั้งด้านดี ด้านที่ยังบกพร่อง มันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสามารถในการเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง แล้วสุดท้ายก็จะนำมาซึ่งการยอมรับจากคนอื่น ทั้งในสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเป็น ได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยั่งยืนกว่าการพยายามไปบังคับหรือเอาชนะเขา
ใช่ครับ เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมได้ดีมากครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อยอดไปจากที่เราคุยกันนะครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดเรื่องความเป็นอัตวิสัย หรือ subjectivity ของคุณลักษณะต่างๆ ที่เราเห็นจากรายการที่มันขัดแย้งกันของพี่น้องสองคนนั้นนะครับ
อ๋อ ที่ว่าประหยัดกับขี้เหนียว หรือตรงไปตรงมากับขวานผ่าซากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าเราไม่เพียงแต่เข้าใจในระดับความคิด แต่สามารถนำความเข้าใจที่ว่าข้อดี ข้อเสีย มันเป็นเรื่องของมุมมองและบริบทจริง ๆ เนี่ย มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสม่ำเสมอ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินทั้งตัวเองและคนอื่นไปได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ จะเปลี่ยนไปอย่างไรคะ
เราอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับข้อเสียที่เรารับรู้ในตัวเองมากขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ลักษณะเฉพาะตัว ที่ในบริบทอื่น หรือในสายตาคนอื่น มันอาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่มีค่าก็ได้
อืพลิกมุมมองได้
หรือในทางกลับกัน ไอ้ข้อดีที่เราภูมิใจนักหนา มันอาจจะมีด้านเป็นข้อเสียในสถานการณ์อื่นได้เหมือนกัน การตระหนักถึงความเป็นอัตวิสัยตรงนี้อย่างลึกซึ้ง มันจะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการมองโลก มองคน มองตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปครุ่นคิดต่อดูนะครับ ว่าเราจะประเมินข้อเสียที่เรารับรู้ในตัวเองหรือคนอื่นใหม่ ว่ามันอาจจะเป็นจุดแข็งในบริบทที่ต่างออกไปได้หรือไม่